แหวกน้ำเป็นทางเชิดหัวฟ้าทาง ฮึกเหิม เป็นสัตว์เกร็ดด้าน สันดานเดิม น้ำพุ่งคลื่นเพิ่มแตกผ่าน อารมณ์เลิง ลางลา แหวกว่ายทารา สำลาน
ณที่ท่าน้ำ
ไปแล้วไปแล้วคุณหนู ถึงแล้วเจ้าค่ะ
ไปไปไป
น้ำน่าเล่นนะพี่นะ
โอ้โห
โอ้
น้ำเต็มตลิ่งเลย
น้ำมันไหลแรงเหลือเกินคุณหนูดอกรักว่ากลับบ้านดีกว่าขอรับ
นั่นน่ะสิ แหม
นั่นน่ะสิ
ดอกรักนี่นะยังไง
เดี๋ยวมันอันตรายนะสิเดี๋ยวรอ
น้ำไหลเชี่ยว
ถามทุกเรื่องเลยนั่นน่ะสิ
รอคุณยายคุณยายกับคุณยาวก่อน
อุตส่าห์มาถึงแล้วจะไม่กลับบ้าน
คุณยายตกน้ำแล้วตกน้ำแล้วคุณยาย
ไอ้ยาวมึงลงไปในน้ำทำไมเพื่อน
เดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยวก็จม
มึงก็ไม่สะกิดเลย
ขึ้นมา
สะกิดไม่ทันนะเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา ดูยายด้วยดิ
โอ้ยายชุดเขา
โอ้โห
แล้วพวกมึงจะเล่นน้ำไม่เอาผ้าผ่อนมาเปลี่ยน
นี่ นี่ไอ้เหี้ยถ้าจมน้ำกูไม่งมนะอีกที่หมาย
ฮะ
เออมันก็เอามา
โอ้ยอะไรวะน่ะ
นี่
เซ็กซี่อ่ะ
ยาย
ไอ้เหี้ยนี่หาเรื่องตายกันแล้ว
ทำไมอ่ะ
เนี่ยสภาพเนี่ยคนชาวบ้านกูตายแล้วนะ
ทำไมอ่ะเพื่อน
กับรับจ้างดำนาไง
อ่า
ก็ก้มดำก้มดำสักพักจมน้ำตาย
อ่า โอ้ยจมน้ำได้ไง
จะเหยียบหัวนมตัวเองหัวทิ่ม
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ยานธรรมดาเนี่ย อันนี้ยานอวกาศ
ต้องกูละกูใส่เสื้อไหนมาแล้ว
กูก็รู้ไอ้เสื้อไหนมึงใส่ที่หมายแต่นมมึงไม่เอาเสื้อไหนแล้วน่ะ นี่หานี่ไม่ลอกเออคุณหนูครับ
ปิดแทบไม่ทันเลย จ้ะ
ระหว่างที่คุณหนูเล่นน้ำเนี่ยพอขึ้นมาจากน้ำเนี่ยต้องหิวแน่นอนเลย
อ่า ถูกต้อง
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
พอคุณหนูหิวตอนนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของผมแล้ว
ถูก
ใช่
เดี๋ยวผมก็จะหาปลา
อืม
หาปลาเอามาเผาพอคุณหนูขึ้นมาจากน้ำจะได้กินปลาเผาไง
โอ้ย
อุ้ยดีเลย
ดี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 ยาวดีเลย
หาปลาก่อน
สุดยอดเลย
เพราะว่าเดี๋ยวสำหรับอาหารเนี่ยเดี๋ยวดอกรักกับไอ้ยาวจะคอยดูแลไว้ให้คุณหนู
เลย
ว่ายน้ำว่ายเดินไปที่ไหน
ขอบใจนะจ๊ะดอกรัก
แล้วเดี๋ยวก็ให้สองคนดูแล
อีหาได้เปียกหมด
ได้
ข้างนอก
ปลาอะไรออกตีห้า
ปลาตื่นเช้า
ไม่ใช่
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาตั้งโกน้ำเต้าหู้
อ๋อเช้า เช้าเช้า
อืม
ปลาอะไร เอ่อมีสองหัว
ปลาแฝด
ไม่ใช่
ปลาดุกปลาดุก
ไม่ใช่
อภิการ
ไม่ใช่
ปลาวาฬ
ไม่ใช่
ปลาช่อน
ไม่ใช่
ปลาอะไร
สวาย
ไม่ใช่
ปลาสลิด
ไม่ใช่
ปลากัด
โอ้ยยอมเพื่อไอ้เหี้ย ที่ไหน
ปลาอะไรอ่ะ
เอายอมยอม
ปลาอะไรมีสองหัว ปลาหมอกับปลาตะเพียนมัดติดกัน
ตา ตาอะไร แขนใจ